สวัสดีครับผมแล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ไม่พบกับผมจะพบกับใครเนาะทำอยู่คนเดียวครับช่องนี้อ่ะ วันนี้ผมจะพาทุกคนมากินนี่ครับขาหมูนะฮะ อ่ะ วันนี้ใช้เป็นไข่นกกระทานะครับ ไม่ได้ใช้เป็นไข่ไก่เนาะกินบ่อยแล้วไข่ไก่ครับผม เอาเป็นไข่นกกระทาแล้วกันเนาะ มีผัก คะน้านะ แล้วก็ผักกาดดองนะครับผม มีกระเทียมด้วยนะวันนี้แก้เลี่ยนนะแก้เลี่ยนกระเทียม อ่าผม ไม่รู้ว่าจะเปื่อยหรือเปล่านะขาหมูวันนี้นะฮะผมตื่นสายนิดหน่อยนะฮะ ตื่นห้าโมงเมื่อคืนนอนดึกครับผม อ่า ใช้เวลาตุ๋นประมาณสี่ชั่วโมงมั้งครับไม่รู้ว่าจะเปื่อยหรือเปล่านะ ตอนแรกก็จะตื่นเช้าๆนะฮะนอนดึกไปหน่อยครับเมื่อคืน อ่ะเสียเวลากันไปเยอะแล้วครับผม ไปลองชิมกันเลยฮะ มาแล้วฮะ เดี๋ยวฮะก่อนจะกินลืม อ่ะลืมราด น้ำฮะ นี่ฮะ อืม เนี่ยตอนกิน ส้มตำก็ แมงวันนะฮะตอนกินขาหมูแมงวีฮะกวน นะฮะไปลองดูกันเลยฮะว่าเปื่อยหรือเปล่านะฮะ โอ้ก็เปื่อยอยู่นะผมว่า อืม อืม อร่อย อันนี้อร่อยเลย ว่าปกติขาหมูมันจะต้องหวานใช่ไหมฮะ อันนี้มันแบบ มันเค็มเค็มนำแล้วหวานตามอ่ะ อ่ะ ใช้เวลาตุ๋นแป๊บเดียวเนาะอาจจะไม่ค่อยเปื่อยเท่าไหร่นะฮะ แต่รสชาติดีอร่อยมากเลย ลองกินกับน้ำจิ้มดูนะฮะ นี่นี่ดูกล้องอยู่ดี ใช้ได้อยู่นะ ไม่เละนะแต่เนื้ออร่อยมาก กินกับน้ำจิ้มเปรี้ยวๆนี่เข้ากันสุดๆครับทุกคน เนี่ย อืม อืม มันเป็นกระเทียมนะฮะ ใครที่กินขาหมูแล้วบอกว่าเลี่ยนก็ลองกินกับกระเทียมดูนะฮะ แก้เลี่ยนได้เยอะครับ ผักดองอร่อย อืม กินเพลินๆได้ไก่ไข่นกกระทา ชอบกินเล่นมากเลยไข่นกกระทา เพลินดีฮะ ครับ เปื่อยแล้วนะแค่สี่ชั่วโมงก็ใช้ได้แล้ว อืม ถ้าใครชอบเปื่อยกว่านี้ก็ตุ๋นนานกว่านี้หน่อยก็ได้ครับ ยังแบบยังร้อนๆอยู่เลยนะทุกคนเพิ่งลงจากหม้อเมื่อกี้เลย นี่ฮะ อร่อย จริงๆ ตอนทำก็ ไม่ได้ชิมซะด้วย รีบฮะรีบเอามาถ่าย ถ้ากินเยอะจะท้องเสียไหมฮะผักดองเนี่ย อืม อืม เออผมว่าแล้วผมลืมตักอะไรมาด้วย ลืมตักไส้มาด้วยครับ ผมตุนไส้ไปด้วยนะในหม้อ ลืมครับ นี่ฮะ หนังล้วน หลายๆคนอาจจะชอบนะหนังล้วน ลองไปทำดูนะครับไม่ต้องให้หวานมากนะฮะ อืมเนี่ยเห็นไหม สี่ชั่วโมงก็เปื่อยแล้วนะผมว่า อืม ไม่ถึงขั้นละลายในปากนะฮะพอได้เคี้ยว อืม อร่อยจริงจังเลยเนี่ย เสียดายไม่มีข้าวสวยอ่ะไม่ได้หุงเลย อืมทุกคนไข่นกกระทา เอามาทำเป็นพะโล้แล้วกิน กินกับโจ๊กกินกับข้าวต้มอร่อยมากทุกคน ผมกินบ่อยมากตอนผมป่วยอ่ะ เนี่ยอุ้ยหลุดเลย โอ้ยังร้อนๆอยู่เลยทุกคน อืม ดีไปอีกแบบนะ ไม่ต้องละลายในปากก็ได้ครับ พอได้เคี้ยว นึกถึงขาหมูทอดคลิปนั้นเลยอะ อันนั้นก็อร่อยนะ ไม่รู้ว่ากล้องอยู่ไกลจะมองเห็นไหม <laughs> ยุงกัดตรงนี้ กับตรงนี้นะฮะ <coughs> อืม ถ้ากินขาหมูแล้วเริ่มเลี่ยนครับ กระเทียมฮะช่วยได้ อืมผมก็ว่าหนังไปไหนหมด ไม่ต้องอ้วนนะฮะ ไม่ต้องกลัวอ้วนนะฮะ กินขาหมู มันเราจะอ้วนไปด้วยกันครับผม อืม อืม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับขาหมูพะโล้ของผมวันนี้นะครับผม น่ากินไหมล่ะครับผม อ่ะ ใครที่อยากกินฮะ ไปลองทำกินดูได้ละหาซื้อกินเอาก็ได้นะครับ ง่ายดีครับผม อ่ะสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปผมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของผมได้ก่อนใครเลยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ